เขาทำทีเป็นมาซื้อกระดาษม้วนยาเนี่ย
ครับ
กระดาษม้วนยาที่ร้านบาทบาทนึงห่อละบาทอะไรเงี้ย แล้วก็พอเผลอ เผลอก็ ดึงเงินไปเลย
อืม
แล้วก็จักรยานจะจอดข้างบ้าน
ครับ ต้นเงินเนี่ยครับเราเราวางไว้กี่วันนะครับแล้วก็
โอ้หลายหลายก็ไม่กี่วันละสามสี่วันนะเพราะว่าเดี๋ยวแห่ แห่วันนี้ก็รวบรวมกัน ต้นเงินเป็นกระจายไงตามจุดๆอะไรเงี้ยตามร้านค้ามั่งอะไรเงี้ย
อืม
ใครมาซื้อของก็จะได้เสียบ ทีนี้
อืม
เขาก็คงจะแบบ เห็นนะคงเห็นแล้วก็คือล่อใจนะเงินแต่ว่าเขาเลือกแต่แบงค์ร้อยไงแบงค์ยี่สิบเขาก็ยังดีเขาไม่เอา
อา
นะครับเขาไม่เอาแบงค์ยี่สิบ เลือกแต่แบงค์ร้อยไป
หมายถึงอาศัยจังหวะที่เราเผลอรวบ
หันหลังให้เขามองอยู่เขามองเข้าไปร้านอยู่เห็นเราเดินเข้าไปข้างในไปหยิบของอะไรเงี้ยก็เอาตอนนั้นเลยแล้วก็รีบไปเลย
อืม
รีบไปก็มีคนมากระซิบบอกว่าเห็นหยิบเงินก็เลยมาดูเงินก็ไม่มีจริงๆก็เลยดูกล้อง
อืม
บอกโอ้โหเต็มเอาไปกำมือเลยขี่จักรยานออกไปทางซอยแปด ไปทางซอยเซเว่นซอยแปดข้างวัดนันนั่นแหละนะครับทีนี้เราจะตามก็ไม่ได้ภรรยาขึ้นไปอาบน้ำ จะทิ้งร้านก็ไม่ได้ตามเออเอาอย่างนั้นก็ถือว่าเขา
ครับ
คงจะไม่มีกินแล้วมั้งแต่ถ้าไปทำหลายที่มันก็ไม่ใช่อ่ะเนี่ย
อืม
ตะเวน
พี่ชอบมีกาบเทียมไหม
นี่มีนี่ นั่น
แล้ว
ทำ
จากพฤติกรรมคนในชุมชนเนี่ยพ่อ
ไม่ใช่คนในชุมชนแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่คนในชุมชนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เป็นผู้นำหมู่บ้านอยู่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยมีครั้งแรกในชีวิตเลยที่ <laughs> ที่อยู่ในชุมชนนี้มาไม่เคยเจอ เพราะว่าถ้าเป็นในชุมชนก็ต้องรู้ไงว่าเออ เป็นงานบุญของในชุมชนเราเป็นวัดเรา วัดนันทิการามก็อยู่ปากซอยนี่เองเขาก็จะไม่ทำหรอกว่าไม่ทำวัดแน่นอนแต่นี้เขาก็คนน่าเป็นคนที่อื่นนะแต่เขาคงไม่ไกลเพราะขี่จักรยาน
อืม
คงจะไม่ไกลคงจะ
เห็นบอกว่าไม่แจ้งความแต่ก็มันเงิน
ก็ไม่อยากจะแจ้งความหรอกเพราะว่าถ้าแจ้งถ้าเขาโดนเขาก็โดนลักทรัพย์ แต่ก็ให้ ถ้าเขารู้รู้ข่าวก็เอามาคืนซะเอาไปทำที่วัดก็ได้มันเป็นตาบาปเขา สงสารเขาไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันมันเป็นเงินวัดเนาะ
อืม
เป็นเงินสาธุมา ไม่น่าจะทำ แล้วก็ ให้ให้ร้านค้าที่ตั้งต้นเงินแบบนี้ให้ระวัง ถึงเราก็เศรษฐกิจอย่างนี้เงินเข้าวัดก็ยิ่งไม่ได้เยอะ ก็มาอย่างนี้ก็มันก็ทำให้ ได้น้อยไปอีก
ด้วยการว่าเป็นเงินบุญเหรอพ่อแล้วทีนี้
เงินบุญ
เงินบุญแล้วคน
<laughs> น่าจะเป็นเศรษฐกิจย่ำแย่
เงินบุญแล้วทำไมเขาเขาถึงกล้าพวกมองมันจะอยู่อยู่ว่ามันรวบไปเลยเนี่ยมัน
ครับ
น่าจะเป็นเพราะ
มันก็น่าจะ
ไม่มีกินหรือยังไงครับ
น่าจะ รูปร่างก็ดีนะ รูปร่างก็ดีไม่ใช่เป็นคนที่ดูแล้วจะเป็นคนที่แบบหลักลอยอะไรไม่ใช่นะ
ครับ
รูปร่างผิวพรรณก็ก็ดีอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนไม่ใช่คนที่จะมาหาขโมยเงินแบบนี้ นั่นแหละ
ก็คือถ้าเกิดไม่มาคืนกับที่ต้นเงินก็ให้ไปไปทำบุญที่วัดซะ
ไปทำบุญที่วัดซะถ้าอายถ้าไม่ไม่กล้ามาก็ไปคืนที่วัดซะ พอเด็กก็แห่วันนี้แล้วช่วงบ่ายนี้ก็แห่ไปวัดแล้ว ไปคืนที่วัดซะ เพราะว่ามันมันจะเป็นตาบาปเขามันเป็นเงินบุญ โอ้บาทเดียวก็บาปแล้วเงินวัด อันนี้เล่นเอาแบงค์แดงไปหมดเลยแบงค์ร้อยไปหมดเลยอะ จนต้องใครมาทำเยอะๆต้องเอาไปไว้ข้างในก่อนเสียบไว้ข้างในก่อนเพราะไม่กล้าเลย เพราะเราเป็นร้านค้าเราก็ต้องหันหลังไปทำนู่นนี่นั่นบ้างเราก็จะมามองเราคิดไม่ถึงไง
ครับ
คิดคิดคิดไม่ถึงเลยนะครับ